สวัสดีครับ รายการ Sugar Walker วันนี้นะครับ เราจะพามาพบกับดินแดนอุลตร้าแมน จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมข้างในตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ถึงแล้วนะครับ บ้านคุณสมโพธิหรือสมโพธิเฮาส์นะครับ ข้างในจะเป็นยังไงมีอะไรน่าสนใจ แต่ที่แน่ๆเนี่ยข้างหน้าจะมีหนุมานแล้วก็อุลตร้าแมนนะครับ มียอดมนุษย์มากมาย ยังไงเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมอยู่กับคุณลุงนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเอ่อโรงถ่ายทั้งหมดนี่นะครับ ก็นี่ครับสิ่งที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ ชื่อคุณลุงชื่อจะเป็นชื่อสมโพธินะครับ แสงเดือนฉายนะครับ คุณลุงช่วยเล่าประวัติทั้งหมดตรงนี้ได้ไหมครับ ว่ามีความเป็นมายังไงบ้าง
ผมมีโอกาสได้ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
ก็ระหว่างนั้นปี สองพันห้าร้อยสาม ห้าร้อยห้า
ครับ
ทางญี่ปุ่นก็ซื้อลิขสิทธิ์คิงคอง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
นะฮะ คิงคองนี่คือของอเมริกา
ของฮอลลีวูดสมัยนู้นครับ
ครับ ซื้อมามาสร้างเป็นภาพยนตร์
ครับ
ให้มาเจอกับก็อดซิลล่า
อ่า
ในก็อดซิลล่าก็เกิดปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ระหว่างที่ไปเรียนในโตโฮก็ได้พบอาจารย์อากิระคุโรซาวะ
ครับ
อาจารย์อากิระคุโรซาวะคนนี้เป็นคนที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเพราะตอนเด็กๆเนี่ยท่านได้สร้างหนังให้ผมประทับใจเรื่องราโชมอน
อืม
เจ็ดเซียนซามูไร
ครับ
เจ็ดเซียนซามูไรนี่ก็ทุกวันนี้เป็นเจ็ดสิงห์แดงเสือ
อืม
จอร์จลูคัสสปีลเบิร์ก เป็นลูกศิษย์ท่าน
อ๋อสตีเวนสปีลเบิร์กที่สร้างหนังอย่างเรื่องฉลามอย่าง Star Wars
สตาร์วอร์ฉลามที่สตาร์วอร์
อ่าครับ
ลูกศิษย์ท่าน
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับคุณลุงสมโพธิครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้คือหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์
อืม
แต่ภาคภาษาญี่ปุ่นที่ไปฉายญี่ปุ่นเขาใช้หกพี่น้อง
ครับ
นะฮะ
อ๋อหกพี่น้อง
อุลตร้าแมนหกพี่น้องพบกับกองทัพสัตว์ประหลาด แต่ผมเอาหกพี่น้องของเนี้ย มารวมกันแล้วก็มาเป็นเจ้าแม่เพิ่มเจ้าแม่ไปเป็นหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์
ครับ
ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสาม
ครับ แล้วหนังเรื่องนี้ ฉายที่เฉลิมกรุง หนึ่งอาทิตย์ได้ล้าน
ครับ
ท่านเซอร์ลลันชอก็บินมาเลย
โอ้โห
มาพบที่ดุสิตธานี บอกว่า เรตติ้งที่โรงเนี่ยมันขึ้นไปทั่วโลก
อืม
ว่าทำไมเจ็ดวันล้าน หนังอะไรเจ็ดวันล้าน ที่เฉลิมกรุง
ครับ
ก็บินมาแล้วก็มาถามว่าลงทุนสร้างเท่าไหร่ ความที่ผมเป็นเด็กหนุ่มยังอายุยี่สิบกว่าเท่านั้น ก็บอกความจริงหมด ท่านก็เลยสรุปเอาอย่างนี้ ทุนที่คุณสร้างมาเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเหรียญเนี่ย ผมขอซื้อลิขสิทธิ์นี้ทั่วโลกเจ็ดปี
อืม
ขอให้ในนามชอบราเดอร์จะไปฉายทั่วโลกให้
ครับ
แล้วคุณต้องการยกเว้นประเทศไหนให้บอกมา ผมว่ายกเว้นญี่ปุ่นไทยอินเดียไต้หวัน
อืม
แล้วนอกนั้นเป็นของชอบราเดอร์ ไปในนามชอบราเดอร์
ครับ
คือตู้นี้เป็นตู้หน้าหนุมาน
ครับ
ตัวจริงที่ใช้แสดงหนัง
ครับ
แล้วก็หนังสือธรรมลีลาของผู้จัดการ เอาเรื่องหนุมาน เรื่องอุลตร้าแมน ใบหน้าพระพุทธรูปสุโขทัยไปลงเป็นเรื่องราว
ครับ
เผยแพร่กัน
ขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับ เท่ากับว่าอันนี้เป็นหน้ากากที่ใช้แสดงในสมัยก่อน
ที่แสดงตัวจริงเลย
เป็นหน้าหน้ากากจริงๆเลย
หนุมาน
อ๋อ เพราะมีความเก่าเมื่อเมื่อสักน่าจะสักห้าสิบกว่าพอปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ห้าสิบกว่าปีครับ
โอ้โห
คุณกฤษณะมาล้วงลูกบอกว่า ได้ยินเพลงหนุมานชาญสมร เคยดูในงานวัด คิดว่าคนสร้างเนี่ยตายไปแล้ว คิดว่าต้องเป็นคนสร้างอายุมาก
อืม ครับ
แต่เขาไม่รู้ว่าผมตอนที่ผมสร้างอายุยี่สิบกว่า
อืม ก็ถือว่าหนุ่มไฟแรงมาก
แต่ผมไม่เคยเปิดหน้าใครเห็นไงช่วงนั้นผมไม่เคยแสดงไปงาน
อ๋อ ก็ถือว่าอยู่เบื้องหลังครับ
ใช้ชื่ออย่างเดียวอยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังมาตลอด
คนก็เลยไม่เคยเห็นหน้าผมโกโมล่าเนี่ยคือทรพีทรพาดีไซน์มาจากทรพีทรพาที่วัดพระแก้ว
ครับ
ผมให้คุณโทรุดีไซน์ คือจริงๆแล้วทรพีทรพาต้องสี่ขา อาจารย์บอกไม่เอาต้องใช้สองคนแสดง เอาคนเดียวใส่แล้วก็ใช้สองขา ก็เป็นโกโมล่าตัวนี้ เสร็จแล้วดาด้าคือลายบ้านเชียง คือดาด้าเนี่ยมนุษย์ดาวเอเลี่ยนสามหน้า แปลงหน้า ข้างหลังเนี่ยคือลายบ้านเชียง ให้รู้ว่า character ที่มาทั้งหมดเนี่ยเป็นของประเทศไทยครับ
อยากจะถามนิดนึงครับว่าวัฒนธรรมการถ่ายหนังญี่ปุ่นกับหนังไทยเนี่ยอย่างที่เห็นข้างหลังเนี่ยครับก็มีหลายเรื่องที่เป็นผลงาน อยากจะทราบว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับเอ่อหนังญี่ปุ่นหรือหนังฮอลลีวูดนี่เขาทำคุณภาพ เพื่อฉายทั่วโลก
ครับ
แต่หนังไทยของผมในประเทศไทย เราฉายแค่คนไทยดู
ครับ
ต้นทุนก็ผิดกัน
ต้นทุนก็ต่างกันแล้ว
ครับเพราะต้นทุนหนังต่างประเทศเขา
ครับ
พันล้าน
พันล้านบาท
นะฮะ
ครับ
ญี่ปุ่นก็ร้อยล้านบาท
ครับ
เมืองไทยก็ไม่เกินสามล้านห้าล้าน
อ๋อ ก็ถือว่างบประมาณต่างกันมากๆเลยครับ
ต่างมากครับเพราะอะไรเพราะเราทำดูแค่เมืองไทย
ครับ
แต่ที่ผมทำ ผมลงทุน Special Effect เพราะผมได้เรียนมา
ครับ
ผมก็ได้เปรียบหนังไทยที่ว่า หนังทุกเรื่องของผมมี เทคนิคการถ่ายทำ
ครับ
ซึ่งการที่ผมได้เทคนิคการถ่ายทำมาจากอาจารย์เอยิซึบุริยะหรืออาจารย์อากิระคุโรซาวะ
ครับ
สองท่านนี้ค้นคว้ามาสี่สิบกว่าปี ผมได้ไปล่วงเอามาหมด แล้วผมก็มาดัดแปลง เอาค่าแรงคนไทยที่ถูกๆแล้วมาถ่ายทำ ชุดนี้ยี่สิบล้านบาท
ยี่สิบล้านบาท เมื่ออันนี้ป
เมื่อี ปีเจ็ดแปดศูนย์
ปีแปดศูนย์ หรือเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว
สี่สิบปีที่แล้วเขาเรียกมิเชลมาร์คทู
มูลค่า
รุ่นใหม่ล่าสุดไอ้นั่นรุ่นแรกของปีห้าศูนย์
อืม ครับ
นี่รุ่นแรกของปี แปดศูนย์
ครับ เป็นกล้องสำหรับถ่ายทำวิดีโอใช่ไหมครับ
พอรุ่น ไม่ฮะนี่กล้องหนังฮะ
กล้องหนัง กล้องทำหนัง
กล้องถ่ายภาพยนตร์เขาเรียก น้ำเตยสองขวัก ทำไมต้องใช้สองขวักเพราะว่าสองขวักนี่เวลาไปทำภาพซ้อน ภาพมันไม่กระโดดไม่ตึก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 
ครับ
ถ้าสองขวักแล้วมันวิ่ง เดียว คืออันนี้แล้วพวกนี้เครื่องมือที่ใช้ อันนี้ กล้องนิกอน เอฟ ทู
ครับ
ที่เมื่อกี้บอกว่า สมัยนั้นห้าหมื่นบาทเดี๋ยวนี้ในญี่ปุ่นเขาขายล้านกว่าเยนก็สี่แสนกว่าบาท
อืม
อันนี้ก็ครบเกินครบชุดแล้วกล้องเอ่อฮัสเซนแบก อันนี้จิมทอมสันซื้อให้ผมตอนถ่ายพุทธรูปที่บ้านท่านจิมทอมสัน แล้วกล้องแปดมิลหกมิล เครื่องฉาย สามสิบห้าตั้งแต่แปดสิบหก สามสิบห้า ครบชุด
ก็ฟังฟังคุณลุงสมโพธิพูดทั้งหมดเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตั้งแต่การทำหนังยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์ไปเรื่อยเลยห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ขึ้นมา ก็ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์
จนเข้ามาทุกวันนี้เป็นดิจิตอลแล้ว
ครับ
มันไม่เหมือนอย่างที่เราทำทีละเฟรมเป็นแอนิเมชัน
ความละเอียดก็เยอะมาก
มันเราชัดใส
ครับ
หนังใหม่ๆคุณดูแล้วคุณปวดลูกตาว้าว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  ผมรับไม่ได้ฮะ
ครับ
คือคุณต้องทำที่มันมืดๆแล้ว ให้มันไม่เห็นจับได้แต่หนังยุคของผมมันต้องสว่างใสให้เห็นชัด
อืม อืม
คุณจับได้แต่อย่างคุณดูเบนเฮอร์ใช่ไหมเวลาต่อสู้บนรถมาวิ่งเห็นไม่มีฉากกลางคืน
อืม
หนังรุ่นใหม่เนี่ยมืดตื้อหมด คือหลอกเอาเงินง่ายๆผมถือว่าเป็นหนังฟาสต์ฟู้ดกินแล้วทิ้ง
ครับ อืม
ไม่ใช่อมตะ
และนี่คือหนังอมตะ
ของผมนี่จำเป็นอมตะ
ครับ
นั้นผมมันยุคอมตะ
ครับ
ยุคฟาสต์ฟู้ดนี่ผมรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมเลิกดีกว่า คือหนังต้องดูแล้วมีความสุข
ครับ
สุขภาพดีด้วย
ครับ
ไม่ใช่หนังดูแล้วโอ้โหออกมาเครียด
เครียด
หรือบ้าเลย
<chuckles>
ผมไม่ชอบ
ครับ
นั้นสิ่งที่ผมให้จำกัดว่าภาพยนตร์ต้องให้สิ่งที่ดีกับคน
ครับ
ขอปิดท้ายจะเป็นมนุษย์ที่ดี
ครับก็ได้สร้างสีสันและความทรงจำ
ครับ
ให้กับคนรุ่นก่อนจนมาถึงปัจจุบันและยังเชื่อว่าจะคงอยู่ให้กับคนรุ่นหลังต่อไปครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ